บ่บ่ท่านเคยศึกษาหาความรู้เลยได้ว่า ว่าเฮาเออต้องเฮ็ดแบบใดต้องเลือกกิ่งพันธุ์แบบใดต้นพันธุ์เฮาต้องเลือกแบบใดนี่นี่คือบ่บ่นี่เลยคือตัวนี้เพิ่นมาปลูกให้
อืม บ่ได้มีความรู้หยังเลย
บ่ครับบ่ได้มีความรู้หยังเลย
เว้าง่ายง่ายกูอยากปลูก
อยากปลูกคิดว่า
เพราะว่ามันเข้าโครงการโคกหนองนา
แม่น บาดนี้ที่นี่เฮาก็ว่า ตัวนี้มันคือสิ work คิดว่านะเพราะว่า
ครับ
หลายคนก็มาเบิ่งดินว่าผู้ใหญ่ดินเจ้าคือสิเขาทาเนาะเพิ่นว่าคือของผมมันบ่แม่นดินเหนียวแบบ แบบจับกันเป็นก้อนนะ
แม่น บ่แม่นดิน ดินเหนียวด้านมันเป็นดินผสมสามกษัตริย์
เออ แม่น ของผมนี่มัน มันสิเป็นดิมันสิว่าดินเหนียวล้วนก็ว่าได้เนาะนะ
เหนียวผสมล้วนกับผสมไอ้ลูกรัง
เออ นั่นติจังว่า ผมก็ว่า
ดินแบบนี้มันแตกซุยง่ายอยู่
เออนั่นล่ะผมยังว่ามันน่าจะ work นะปลูกไว้ผมยังว่า
มันคล้ายๆดินอั่นภูเขาไฟ
นั่นล่ะผมก็จังว่านี่ล่ะ
คล้ายๆดินแดงอยู่อั่นภูเขาไฟอันนั้นแหละแบบเดียวกันแหละแม่น
ผมไปเห็นของอาจารย์อยู่กันทะลักนะอยู่เอออยู่ถ้ำ
แตกซุยง่ายน่ะนะ
แม่นั่นล่ะนี่นี่
เพียงแต่ เพียงแต่ดินนี่มันมีข้อเสียคือมันเป็นดินที่จกมาจากข้างล่าง
แม่นครับ
มันบ่มีแร่ธาตุ
แม่น
เราบ่ได้ปรุงก่อน แต่ว่าเรามา มาปลูกแล้วปึ๊บแม่น
มาปรุงเอาทีหลัง
มาปรุงทีหลังมันก็เลยเฮ็ดให้บ่ค่อยได้ปานใด
ว่าที่นี่แต่ว่าปีหนึ่งนี่มันปีหนึ่งซ้ำนี่นี่มันถือว่า
เป็นเรื่องปกติของต้นทุเรียน นี่คือระดับนี่ปีหนึ่งถือว่าปกติ
ถือว่าโอเคอยู่แม่นบ่
เพราะว่าโดยส่วนมากหลังจากนี้ปึ๊บมันจะเริ่มยืดแล้วครับ
เพราะว่า
ปีครึ่งนี่มันจะยืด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 
เพราะว่ารากรากเขาคือว่าหาอาหารอย่างใดเนาะ
แม่น ลำต้นเรามันได้อยู่ แต่ว่าเพียงแต่ การยึดบ่ควรยึดแล้ว แล้วก็การแต่งกิ่งนี่เราก็ต้องไปแต่งแล้วนี่เราก็เอาไว้กิ่งหลายก็บ่ได้ จั่งซี้เราก็ต้องแต่งออกหมู่นี้จั่งซี้นะ นี่มันเลี้ยงไว้หลายโพดจั่งซี้เราก็ต้องเอาออกจั่งซี้ อันนี้มันหลายโพดจั่งซี้เราก็ต้องเอาออกเล็มออกเพื่อหยัง เพื่อให้กิ่งตัวเนี้ยแขนงตัวเนี้ยมันอวบ
เพื่อมันสิอ้วนขึ้น
แม่น มันจะอวบแล้วก็มันจะยืดออกไปเรื่อย แล้วก็กะก็อย่างที่บอกเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยไม้ยึดนี่ไม้ค้ำนี่ มันเฮ็ดให้ อันต้นทุเรียนเขาสบายโพด เป็นเด็กดื้อบ่อยากยื้อเจ้าของ
ต้นต้นไม้ที่ปลูกไว้นี่เนี่ยมันมันมีความหมายเด้ต้นหมากนี่โครงการเจ้าของคิดว่าเด้
ครับ <coughs> อืม
ถ้าเอาตัวนี้ออกแล้วปุ๊บถ้าเขาใหญ่ปั๊บ ถ้าเกิดยามหอดยามมรสุมหรือว่ายามพายุมามันสิเอาซาเล่นได้กลางเพิ่นเพิ่นความคิดของเพิ่นได้นี่
อ๋อ
คิดว่าคิดว่าเขาสิเอาตัวเองเขาบ่รอดนะเพราะว่ามันมันมันอยู่ในที่โล่ง
แม่นแม่นอยู่ แม่นอยู่ที่เราไปปลูกไอ้หมากเป็นรั้วนั่นโอเคอยู่
เออผมก็จังว่าสิให้มันตั้งลงไว้คิดว่าเออความหมายเจ้าของว่า
มันเป็นแนวกั้น แนวต้าน แต่บ่ต้องไปกางสแลนครับ ปล่อยใบของมันมันสิเฮ็ดของมันเอง บังของมันเองธรรมชาติ แต่ว่าเราน่ะอย่าไปคิดกับมันนี่หลาย
แต่ว่าผ่านเนาะ คือยังไงก็ไม่ล้ม
มันบ่ล้มดอกตัวนี้ แต่ญ้อนเราเฮ็ดให้เป็นเด็กดื้อนี่ มัน มันบ่หา เว้าง่ายง่ายคือเขาบ่ช่วยเจ้าของเขานะ เขามีไม้ค้ำยึดเอาไว้ปึ๊บ กูอยู่แล้ว กรรมวิธีของธรรมชาติของมันมันจะไม่มีหามันบ่หาวิธีแบบป้องกันเจ้าของแม่นบ่
ตัวเองรอด
เออบ่ป้องกันเลยเพราะว่า
กันกับเด็กน้อยเขาย่างเลย
เออ มันเฮาไปโออยู่หั่นแหละเฮาไปโออยู่หั่นมันก็ย่างบ่เป็นจักเทื่อคือกันอันนี้เฮาปักเอาไว้ยึดเอาไว้เขาก็บ่หาวิธีในการยืดแขนยืดขาเพื่อยึดเจ้าของ มันบ่ลงลึกได้บัดนี้ มันก็สิอยู่ตื้นๆอยู่ตามภาษามันจังซี่นะฮากน่ะนะ
เข้าใจแล้ว
ผมถึงบ่เคยยึดครับ ไม่ค้ำอย่างมากผมค้ำแค่เดือนเดียว
นอกนั้นคือปล่อยเลย
แม่นครับปล่อยเลย ผู้ลางคนย่านแต่ว่าเดี๋ยวอันอีกาอีนกมาจับยอดหักมันบ่เกี่ยวความสมบูรณ์ของมัน
โอ้
เฮ็ดเอาไว้ให้อีกาอีนกมาจับยอดพุ่นเพิ่นว่า
นั่นแหละ
แต่พูดถึงมันโอเคอยู่ครับ อันนี้เป็นโคกหนองนาเนาะ
ครับผม
เนี่ยต้นนี้บ่ได้ <laughs> ต้นนี้เจ้าต้องแต่งแบบโอ้ย
คือ
สู้ๆอยู่
คือต้นนี้เขาที่ทำงานก่อนหมู่เนาะคือไอ้ตะกอเขาที่ภูมิจังที่พอดี ตอนที่ผมบังซาเลียนนี่ คือลมมันมาตีแล้วยอดเขาหัก
อืม
เขาที่แตกออกจังซี่นะแต่ว่าก็บ่เคยแต่งกิ่งจักเทื่อดอก
นี่แหละการบังสะแลนทั้งเทิงน่ะมีปัญหาเลยเฮ็ดให้เขาหนี
แม่นนี่แหละ
กิ่งยอดอ่ะมันจะหนีออกไปทางอื่นน่ะนะ
ตีตีแล้วทีนี้กิ่งเทิงอันยอดเทิงเขาจะหักเขาเลยบ่สูงคือหมู่เขา
ครับ เขาจะหนีออกก็เพราะว่ามันถือบังคับอยู่เทิงเขาก็เสียวหัวเขาคือกันแล้วเนาะ
แม่น
เบิ่งแต่กิ่งอาบจักอีหยังเป็นอีหยังเว้ย
มุนดู
แม่นมุน
จักหยังเป็นหยังสารกันอยู่
ครับ คือปกติผมให้เริ่มแต่งเนี่ยอยู่ในระหว่างปีหนึ่ง
พอดีเนาะ
ต้นทุเรียนเริ่มปีหนึ่งเฮาสิเลือกได้ว่า
อืม
สิเฮาสิเอากิ่งใดเฮาสิเอาอันใดไปเลี้ยงอันใดน่ะนะในรัศมีตัวนี้ โอ้ยถ้าเฮ็ดเอ่อผสมผสานกันนี่ ถือว่าสำเร็จหลายแปลงนี้
ที่จริงแล้วเขาน่าจะจะไปกว่านี้นะผมว่านะ
แม่นครับ
เพราะว่าตามเบิ่งแล้ว ถ้าได้แต่งคือว่ามันน่าจะไปกว่านี้
บ่ว่าแต่ได้แต่ง
ครับ
ได้พรวนดินดีๆ
เพราะว่าเลี้ยวเบิ่งแล้ว
ได้พรวนดินดีๆ ได้ขี้งาม
เขาว่าจังไดเขาว่าอย่าอันได้หญ้าก็ห้ามได้เด้อเขาว่า
ๆ อืม
เขาว่าห้ามได้ห้ามไปยุ่งกับมัน
อืม
เพราะว่ารากเขาจะเสียหาย
อืม
ผมกับมาเปิดเบิ่งที่จะได้น้อบาดนี้หากฝอยเขาก็ขึ้นมาหาอาหารเนาะ
อืม
มันจะว่าโอ้ยนี่สิเฮ็ดจังไดน้อนี่มันก็ศึกษาไปเรื่อยๆเปิดเบิ่งนี่บัดนี้เริ่มเอาจริงเอาจังเพราะว่ามันไม่เลี้ยวเบิ่งหมอแน่ก็ว่ามันมาทางเฮาแล้วตัวนี้
คือถ้าดิน ถ้าดินมันบ่แน่นแห้งคือจังที่ผมเคยนั่น
ครับ อืม
เฮาโจกลงไปจังซี่นี่มันยังฟูจังซี่
ครับ ครับผม
อันนี้เฮาบ่ต้องพรวนแล้ว
อืม
เนี่ยเนี่ยมันแบบว่า
ครับ
มันยังมันยังแตกซุยจังซี่เฮาบ่ต้องพรวนแล้ว
อืม บ่ต้องพรวนแล้วแม่น
บ่ต้องพรวนแล้ว แล้วบัดนี้ม้วนนี่ขาด เจ้าอย่าไปย่านเพราะหยังเคยตัดผมเจ้าของบ่
ครับ
ปลงไหมบ่
โป่งมากคือเก่า
หลายกว่าเก่าอีก
อืม
เนี่ยหากขี้เข็บเนี่ยมันสิแตกใหม่อีกถึงมันสิขาดเนี่ยแต่ถ้าถ้าดินแบบนี้นี่บ่มีปัญหาครับเฮาเอาขี้มาใส่เทิง แต่ถ้าเกิดพรวนนิดนึงนี่มันจะแห้งแตก
อืมอืม
แห้งแตกขึ้นหลายกว่าเก่าอันนี้มันขึ้นมาหยังขึ้นมาหากินนี่แหละพวกอาหารม่นที่เฮาเอาไว้
อืม
ถ้าแม่นมีขี้มันบ่ขี้ควายขี้งัว
จวดกว่านี้แล้ววะติ
หากเต็ม
อืม
เคยแล้วเอาว่างกองไว้
อืม
บ่ได้พรวนเด้
แต่ว่าเพิ่นนี่สิออกมาเองเพิ่นโดยอัตโนมัติเลยว่าไง
ว่างไว้ ไปเคลียร์เคลียร์ขี้ออกมานี่ ม่วนนี่นี่เต็มสับลาบเลย
อืม
หากขี้เข็บ อันนี้คือหากขี้เข็บ แต่ถามว่าดินแบบนี้มันบ่บ่ได้เหนียวคือผู้อื่นแบบผู้อื่นนี่จกบ่ได้เอาว่าง่ายๆนะผมจกบ่ได้
นั่นล่ะผมจะว่าก็สบายใจไปหน่อยนึงว่าเอ้าเฮามาเฮามาถูกทางแน่อยู่แล้วเนาะนี่ว่า
เออแต่ว่าในเรื่องของ ในเรื่องของการให้ปุ๋ยนี่
ครับ
ถึงบ่ค่อยพยายามให้แนะนำใส่ปุ๋ยเคมีเพราะปุ๋ยเคมีดินมันสิเสื่อมไปเรื่อยๆยิ่งดินเฮามันเป็นดินขึ้นมาจากข้างล่างบ่มีแร่ธาตุ เฮาก็ต้องมาปรุงเอาจังซี่ครับ นี่แล้วพวกนี้สามารถเป็นปุ๋ยได้เลยนี่
ตัวนี้ ตัวนี้บ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีจักเทื่อแล้วนี่
เนี่ยพวกนี้มันสามารถเป็นปุ๋ยได้ นี่แหละดีแล้วการบ่ใส่ปุ๋ยเคมี
นี่ก็
อันนี้ตัดนี่นะเจ้าบ่ต้องเอาทิ้มนี่เอากองไว้จังซี่ครับ
ครับผม
โปกเอาไว้ ตัดแล้วก็โปกไว้จังซี่มันสิเปื่อยกลายเป็นปุ๋ยอย่างดี
นี่แล้วที่ผมขึ้นมาอยู่นี่คือช่วงนี้เขาฝนมันตกดูเนาะน่าจะเป็นเพราะว่าใบมันหลายนำล่ะ เนี่ย เขาเป็นล่าดำตรงข้างล่างเนาะผมเลยว่ามันมีปัญหาบ่หรือว่าจังใด
ซ้ำนี่
ยังว่าอยากให้มาเบิ่ง
ซ้ำซ้ำนี่ยังถือว่าแทบสิบ่แม่นปัญหาครับ
อืม
อันนี้เป็นเรื่องของความชื้นปกติซื่อแต่ใบมันหลาย
ครับ อืม
ใบมันหลายนำ
ถ้าเขาโปงกว่านี้เขาน่าจะบ่มีปัญหา
แม่นครับตัวนี้บ่น่ามีปัญหา แต่ว่าหลายคนสิเจอปัญหาตัวนี้เด้อ
ครับ
ตอนนี้สิมาถาม จาน ใบขึ้นเหลืองๆสิ ฮู้บ่ว่าหน้านี้มันหน้าหยัง <laughs> หน้าฝนมันจะเป็นแบบนี้อาการแบบนี้อย่าไปตกใจ
อ๋อ แล้วผมคิดว่าโตเอียนหนึ่งอันอัน อันผมก็พยายามหาสาเหตุเนาะอันมันมันมันเป็นแมลงตัวใดที่มันเล่มนะ
ต้องเบิ่งว่าแบบใด
ตัวนี้ตัวนี้ไม่ขึ้นตัวนี้บ่บ่บ่มี
เดี๋ยวไปเบิ่งอยู่พุ่นต้นอื่นมีบ่
มันจะ มันจะแฮมแฮมใดอันนี้มีลักษณะอย่างนี้
แบบใด
นี่ครับ นี่ลักษณะจังซี่นี่ มันมันแมงตัวใดเขาทำลายมันเป็น
อ๋อหลังใบมันออกด่างๆนี่นั่นบ่นี่นี่
แม่น นี่นี่นี่คล้ายๆกับว่ามันมันเนี่ย
แนมแนมแนมไปก็จะมันโป่งๆ
แมนคล้ายๆกับว่ามีมีอะไรมาเลี่ยมมากัดน่ะนะ
เอ่อ เอ่อเอิ้นว่า แนมทะลุฟ้า
มันเป็นเพราะว่ามแมลง
แบบแนมทะลุฟ้า
เนี่ย
บ่แม่นแมงครับ
บ่ อืมเนี่ย
คือคือลักษณะเนี่ยมันเป็นที่สารอาหารที่เขาได้บ่พอ
อืม
เนี่ยแบบเนี้ย
ผมก็เออแมนนี่ละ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 
เนี่ยครับแนมทะลุฟ้า เนี่ยครับคือเอิ้นว่าแนมทะลุฟ้า
ครับ
อันนี้ด้านนี้มันเป็นปากใบเห็นบ่ด้านนี้มันเป็นหลังใบ
แมน
หนามันมันอยู่แต่ว่า หนึ่งคือในช่วงจังหวะที่เขากำลังสร้างเซลล์ใหม่ๆนี่ สารอาหารมันยังบ่ทันเต็มนะ มันก็เลยจะออกมาเป็นสีบ่เสมอ
อืม อืม
สีสีทองมันบ่ทอง
ผมละตามว่าเอ๊ะมันเป็นเพราะว่าแมลงตัวไหนมันมันดูดโอ้บ่บ่บ่น่าใช่แม่นบ่
บ่เกี่ยวบ่เกี่ยวครับบ่เกี่ยวครับ มันพวกมันมันมันจะเป็นอยู่ในกลุ่มพวกสัตว์เอ่อธาตุรองธาตุเสริม
อืม
พวกนั้นบ่เกี่ยวกับไอ้แมงเลย ถ้าแมงนี่เจ้าบ่ได้เป็นแบบนี้นะครับ ใบเจ้าหงิกเจ้างอไปแล้วถ้าสมมุติเป็นเพลี้ยจักจั่น
อืม
เพลี้ยจักจั่นฝอยตัวนี้มันจะไหม้มันหงิก
อืม
ไปแล้ว แต่แต่เพลี้ยจักจั่นบ่สามารถเฮ็ดตัวนี้ได้
เฮ็ดได้แต่ใบ
เฮ็ดได้แต่ใบ แต่ถ้าเป็นไรแดง ไรแดงเจ้ามาลูบมันสิติดมือมาเลย ไรแดงลูบมานี่ติดบ่ต้องคิดหลาย กับอีกตัวหนึ่งคือไก่แจ้ เห็นเป็นตัวโลดขาวๆปุยปุยปุยกระโดดดงเด้งดงเด้ง
โอ้บักโตคล้ายๆต้นในต้นมะม่วงนั่นแม่นบ่ปอแปะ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 นั่น
อืม มันบ่เปาะบ่แปะเลยอันนั้นมันจักจั่น
อ๋อคนละอย่าง
ตัวขาวๆเลย ขาวคือจังอีหยังจักอย่างแล้วก็ โดดได้เขา งามๆเลยแหละ <laughs> ไก่แจ้เนาะ
ไก่แจ้
เออไก่ขาวเลย
อืม
แต่ถามว่าได้บ่ในจุดนี้ได้อยู่ครับนี่ถือว่าถือว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์นี่โอเค เพียงแต่ การขยายกิ่งยังบ่ทันโอเค แล้วก็ในเรื่องของ ไอ้บางต้นที่ดินมันอาจจะแค่นี้แหละอย่างอื่นบ่มีปัญหาดอก แต่งกิ่ง แต่งกิ่งแต่งใบ เพิ่ม
ใส่ขี้งัวเข้าไป
แมนอินทรีย์วัตถุ <coughs> เอาจุลินทรีย์มาอีกหน่อยหนึ่ง ปี นี่หนึ่งปีเต็มแม่นบ่
แมนหนึ่งปีเต็มเลยหนึ่งปีเต็มเลย
กำลัง เนี่ยเดือนนี้
แมน
เดือนนี้หนึ่งปีเต็ม ปีครึ่งมันสิพุ่ง ปีครึ่งไปถึงสองปี พอจากสองปีไปสามปีมันยืดเลย นี่คือธรรมชาติของเขา หลายคนก็บ่มั่นใจ
ผมจะว่าเขาโตอยู่ในระยะที่เขาควรจะเป็นไหมน่ะนะผมคิดืว่านะว่าเออ
<coughs> อ ม ธรรมชาติเขาครับนี่คือแค่นี้นี่มันบ่เกินนี่
แน่เขา อืม
นอกจากผู้ลางคนคือมันบ่ยืดบ่หยังบ่หยังเลยอันนั้นบ่ได้แล้ว
คือคือจะเอามาให้เบิ่งในรูปมันก็สามปีมาเนาะ
อันนั้นบ่ได้แล้วแม่น สองปีก็ยังอยู่แค่นี้สามปีก็ยังอยู่แค่นี้บ่มีการขยับบ่มีการยืดบ่ใช่แล้ว คือในช่วงระยะ เอ่อเจ็ดแปดเดือนแรกมันก็สิประมาณหนึ่งแต่ในระยะปีหนึ่งนี่ความสูง เกือบสองเมตร ถือว่าได้แล้วครับ ความสูงระยะเมตรเกือบสองเมตรเนี่ยครับ ส่ำนี้ก็ถือว่าได้แล้วปีหนึ่ง โอ้ยไอเดียดีเติบอยู่นี่ ออกแบบสวน
ยางบ่ได้ที่แรกก็ว่าสิบ่เอาได้ต้นแถวกลางนี่ ขึ้นไปขึ้นมาปลูกเพื่อไว้
มันทีครับมันทีโพดจนแบบว่ามันสิแย่กันเข้ามาดี
แมน แมนแมนผมว่าผมยอมรับอยู่ ผมยอมรับอยู่ว่ามันคือ
มันมันคิดไปอนาคตว่าพอเราต้นมันใหญ่เราเฮ็ดหยังลำบาก
แมนแมน
เพราะมันทีเกินไปปุ๊บนี่การยืดแขนยืดขาของเขาไปแย่กันอีกห่มเกินไปก็บ่ได้ครับพวกนี้